ครับส่วนประกอบของชีตนะครับหรือว่า worksheet นะครับเป็นพื้นที่การทำงานนะครับเปรียบเสมือนกระดาษที่ใช้คิดเลข นะครับเราก็สามารถที่จะ ใส่ตัวอักษรลงไปได้ด้วย สามารถแก้ไขได้ง่ายนะครับแล้วก็คำนวณได้ด้วยนะครับทีนี้ส่วนประกอบของชีตที่ ที่เราต้องรู้จักนะครับ ส่วนแรกเลยนะก็คือส่วนของคอลัมน์คอลัมน์ก็คือช่องข้อมูลนะ ที่เรียงอยู่ทางแนวตั้งนะของ Excel นะจะมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ คอลัมน์ไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นหัวนะครับส่วนหัวของคอลัมน์นะครับ ส่วนหัวของคอลัมน์ตรงนี้ก็คือชื่อแทนช่องข้อมูลในแนวตั้ง จะสังเกตเห็นว่าจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเป็นชื่อของคอลัมน์ นะครับเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นแถวนะครับ ส่วนที่เป็นแถวนะก็คือช่องข้อมูลนะที่เรียงอยู่ในแนวนอนก็จะมีทั้งหมด หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แถวนะครับส่วนหัวแถวนะเราเรียกว่า row heading ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นชื่อแทนช่องในแนวนอน นะก็จะใช้ตัวเลขแทนชื่อของแถวนะครับก็จะเริ่มต้นจากเลขหนึ่ง นะไปจนถึง หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แถวนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเซลล์นะครับตรงนี้คือช่องตารางสำหรับใส่ข้อมูลนะครับ ตรงนี้หมายถึงตำแหน่งการกรอก นะครับของข้อมูลนะครับเราเรียกว่า cell pointer นะหรือตำแหน่งกรอกข้อมูลนะก็เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลลงไป นะครับในเซลล์ได้ นะครับ แถบเลื่อนนะครับกรณีที่เราต้องการ จะเลื่อนนะ ก็จะมี scroll bar นะครับคือแถบเลื่อนตรงนี้นะทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับสามารถที่จะเลื่อนได้ นะครับสุดท้ายจะเป็นป้ายชื่อของชีตนะซึ่งค่าเริ่มต้นของมันจะมีอยู่สามชีตนะเราสามารถเพิ่มหรือ ลดได้หรือเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของชีตนะครับเบื้องต้นครับ